สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด จำนวนที่มากกว่าสิบ กับคุณครูนิกกี้นะคะ กิจกรรมพุทรางนงง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ จำนวนที่มากกว่า ยี่สิบ สถานการณ์ปัญหานะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาจำนวนลูกโอ๊กของโดราเอมอนแล้วก็โดเรมี่นะคะ อ่ะ โดเรมอน อ่ะ ลูกโอ๊กของโดเรมอนนะ มีเท่าไหร่ ลูกโอ๊กของโดเรมี่มีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำนะคะ ในใบกิจกรรมนะคะ จะเป็นพุทรานะคะ ลูกพุทรา นักเรียนก็นับลูกพุทรานะคะ อ่ะ ทำเสร็จหรือยังคะ อ่ะ ให้นักเรียนลองทำก่อนนะคะ อ่ะ ทำให้เสร็จก่อนนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอเพื่อทำใบกิจกรรมก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วกดเริ่มเล่นได้เลยนะคะ อ่ะ ทำเสร็จหรือยัง ค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จนะคะ เราก็จะมา นับลูกโอ๊กช่วยคุณครูนะคะ นักเรียนใช้วิธีการไหนในการนับจำนวนของลูกโอ๊กคะ นักเรียนนับทีละหนึ่งหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้หรือเปล่า ครูก็จะนับไปอีกนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ ครูก็จะนับทีละสิบเลย อ่ะ ครูก็จะวงไว้นะคะ อ่ะ ต่อไป ครูนับเพิ่มอีก อ่ะ สิบแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ นับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ คุณครูก็จะวงอีกนะคะ อ่ะ วงไว้ อ่ะ วงให้เป็นสิบนะ อ่ะเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเหลือลูกโอ๊กอีกเท่าไหร่ที่ อ่ะลองนับดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ พี่กุ๊กไก่บอกว่าใส่ลูก โอ๊กลงในกล่องที่มีสิบช่องนะคะอ่า ครูก็จะใส่ ลงไป อ่าใส่ลงไปในตรงนี้นะคะเป็น ตรงนี้เลย ใส่ ลงในกล่องนะคะ อ่า อ่าใส่จะได้กี่กล่องคะกล่องละสิบผล ได้กี่กล่องคะ ก็จะได้ กี่กล่องคะ อ่า จะได้ สองกล่องใช่ไหมคะกล่องละสิบผล กับอีกกี่ผลคะ อ่ากับอีกกี่ผลที่เราเอามาใส่ในกล่อง อ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมคะอ่ะก็จะได้ สิบ ก็จะได้แปดผลใช่ไหมคะอ่า จะได้สองกล่องกล่องละสิบผลกับอีกแปดผลใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ พี่กุ๊กไก่ก็บอกว่าคิดโดยใช้บล็อกแทนลูกโอ๊กอ่ะเราจะทำยังไงคะ เราก็จะ อ่า ก็จะมีช่องวางแท่ง แท่งสิบละหรือว่ารางสิบของเรานะคะตรงนี้แล้วก็ช่องวางบล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เลย เนี่ย ช่องนี้วางรางสิบ ช่องนี้วางบล็อกใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่ามี แท่งสิบหรือว่ารางสิบของเราเนี่ย มีอยู่สองแท่งใช่ไหมคะ อ่ะมีบล็อกอยู่ แปดอันใช่ไหมคะ ก็คือจะได้สองแท่งของสิบก็คือยี่สิบนั่นเอง อีกแปดก็คือ ก็จะได้แปดบล็อกใช่ไหมคะก็รวมกันก็จะได้ว่า มียี่สิบแปดอ่ะ ใส่หลักสิบอ่ะ บล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะมีสองอัน ก็จะใส่ สองตรงหลักสิบ อ่า มีรางสิบอยู่สองอันใช่ไหมคะ อ่าต่อไป หลักหน่วยล่ะคะ หลักหน่วยต้องเติมเลขอะไรคะ ต้องเติมเลข แปดใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่า มีลูกโอ๊กอยู่ ยี่สิบแปด ลูกใช่ไหมคะ ของโดเรมอน สำหรับ ยี่สิบแปด อ่า สำหรับเลข ยี่สิบแปด นี้ ตัวเลขในหลักสิบก็คือ คืออะไรคะ ตัวเลขในหลักสิบ คือ สอง ใช่ไหมคะ ตัวเลขในหลักหน่วยก็คืออะไรคะ คือ แปด ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป อ่ะ ทีนี้เราก็จะมานับลูกโอ๊กของโดเรมี่กันนะคะ อ่ะ เราก็จะมานับกันเลยนะคะ อ่ะ คุณครูก็จะเริ่มเหมือนเดิมเลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ นับเสร็จคุณครูก็จะวงเลยนะคะ วง สิบ อ่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ คุณนับเสร็จแล้วก็จะวงเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ เราก็จะมานับที่เหลือกัน อ่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ นับเสร็จแล้วครูก็จะวงเลยนะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนับลูกโอ๊กใส่กล่องนะคะ อ่า นับใส่กล่องเลย อ่ะ ได้กี่กล่องคะ กล่องละสิบผล อ่ะ นับได้กี่กล่องคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เรานับได้ สามกล่องใช่ไหมคะ อ่ะ ก็เติมเลขสามลงไปเลยใช่ไหมคะ อ่ะ สามกล่อง สามกล่อง กล่องละสิบผล อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเขียนแทนด้วยบล็อกใช่ไหมคะ อ่ะ เราได้รางสิบเท่าไหร่คะ ในหลักสิบ อ่ะ ได้เท่าไหร่ ได้กี่แท่งคะ เราได้สามแท่งใช่ไหมคะอ่าได้สามแท่ง อ่ะในหลักหน่วยล่ะคะมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะอ่ะไม่มีเราก็เขียนเลขอะไรคะ เนี่ยเราได้ สามแท่งของสิบแล้วก็ไม่มีบล็อกอยู่นอกแท่งใช่ไหมคะก็เราก็จะเติมเลขอะไรคะลงในช่องนี้ เลข ศูนย์ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีตรงนี้เลย อ่ะตรงนี้ล่ะคะจะได้เท่าไหร่คะ ก็จะเขียนได้ว่า มีอยู่สามสิบใช่ไหมคะ อ่ะก็เติมเลขสามกับเลขศูนย์เก่งมากเลยค่ะ อ่ะเนี่ยพี่กุ๊กไก่บอกว่าถ้าไม่มีบล็อกอยู่นอกแท่งก็จะไม่พูดถึง อ่ะ เราก็จะได้ว่าสามแท่งของสิบก็คือ สามสิบนะคะอ่ะสามสิบนั่นเอง สำหรับสามสิบตัวเลขในหลักสิบคืออะไรคะ อ่ะคือ อ่ะคือเลขสามใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะ แล้วในหลักหน่วยล่ะคะ หลักหน่วยล่ะคะ ต้องเติมเลขอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต้องเติมเลข ศูนย์ อ่า เมื่อเรานับ จำนวนลูกโอ๊กของโดเรมอนแล้วก็ของโดเรมี่เนี่ย ของใครมีมากกว่ากันคะ อ่าครูอยากทราบจังเลยของใครมีมากกว่ากันคะ อ่าของโดเรมอนมี ยี่สิบแปดลูกใช่ไหมคะยี่สิบแปดผล ส่วนของ โดเรมี่มี สามสิบผลใช่ไหมคะ อ่าใครมีมากกว่ากันคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะโดเรมี่ใช่ไหมคะโดเรมี่มีสามสิบผล สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะอ่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง อ่ะก็จะเป็นการแสดงแทนจำนวนที่มากกว่าสิบด้วยบล็อกฐานสิบแล้วก็ตัวเลขใช่ไหมคะ อ่ะแล้วก็บอกความหมายของหลักสิบและหลักหน่วยว่ามาจากไหนใช่ไหมคะมาจากลูกโอ๊กมาจากบล็อกนะคะที่นับได้เนาะอ่ะต่อไปนะคะ ก็ได้เรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่าสิบอ่าเราได้เปรียบเทียบว่า โดเรมอนหรือว่าโดเรมี่เนี่ย มีลูกโอ๊กคนไหนมากกว่ากันใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปก็ก็จะให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะอย่าลืมทำส่งคุณครูนะคะ อ่ะเป็น ใบกิจกรรมในคาบที่เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ